มาเปิดประเด็นกันต่อค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ นายกรัฐมนตรีผวา ผลการตรวจออกมาว่าคนใกล้ชิดติดโควิด สิบเก้า พร้อมรับผิดชอบต่อสังคม ขอกักตัว เจ็ด วัน สืบเนื่องจากกรณีที่นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ ได้ออกมาโพสต์ FACEBOOK ส่วนตัว แจ้งข่าวระบุว่าตนเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากผมเดินทางไปภูเก็ตเพื่อเปิดงานภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์และเพิ่งเดินทางกลับมาถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้ ด้วยความที่ต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวม จึงขอเข้ารับการตรวจสวอปที่โรงพยาบาลสุรินทร์เมื่อเช้า และได้กักตัวเองตั้งแต่เช้า จนถึงตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทีมแพทย์ได้แจ้งผลเป็นบวก จึงต้องทำการรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป ขอโทษทุกๆท่านทุกๆคนด้วย ที่ทำให้กังวลใจและตกใจ ท่านใดที่ใกล้ชิดกับผม รบกวนสังเกตอาการ สิบสี่ วัน จะแจ้งความคืบหน้าอีกครั้งเพื่อความสบายใจของทุกคน ผมจะปฏิบัติตามมาตรการของแพทย์ต่อไป ทั้งนี้ค่ะก็พบว่ามีการถ่ายรูปร่วมเฟรมกับนายกรัฐมนตรี โดยตอนนี้ทางด้านของสสจ.สุรินทร์เร่งตรวจสอบไทม์ไลน์ค้นหากลุ่มผู้มีความเสี่ยงสูง ล่าสุดค่ะก็มีรายงานว่าทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาล โดยไม่มีการแจ้งกำหนดการล่วงหน้าขณะเดียวกันเบื้องต้นก็ได้มีการยกเลิกภารกิจในช่วงบ่าย ที่จะเรียกนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายทศพรสิริสัมพันธ์ ที่ปรึกษาประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้าพบ เพื่อหารือในประเด็นมาตรการเพิ่มเติมโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ โดยไม่มีการแจ้งรายละเอียดแต่อย่างใด ต่อมาค่ะทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มีความกังวลและห่วงใย กรณีเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ต เพื่อเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ และสร้างขวัญกำลังใจแก่ประชาชนและผู้ประกอบการ แต่ภายหลังก็ทราบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าร่วมงานดังกล่าวด้วย ทางด้านของนายกรัฐมนตรีจะใช้เวลาช่วงนี้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยการติดตามและการบริหารราชการภายในพื้นที่ของตนเอง เพื่อคลายความวิตกกังวลของภาคส่วนและบุคคลที่เกี่ยวข้อง นายกรัฐมนตรียังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติ และติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใกล้ชิด รวมทั้งผลตรวจเป็นลบ และที่ผ่านมาก็มีการตรวจโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง และยังคงตรวจเป็นระยะระยะต่อไป ทั้งนี้เพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าประเทศยังเดินไปข้างหน้า และสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังต้องดูแล และแก้ปัญหาอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังฝากถึงประชาชน ขอความร่วมมือทุกคนให้ช่วยกันป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ปฏิบัติตนตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ถึงแม้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วก็ตาม และหลังจากนี้กักตัวเอง หนึ่ง สัปดาห์ และเหตุผลที่กักตัวเพียง หนึ่ง สัปดาห์ เพราะนายกรัฐมนตรีได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ